เรื่องราวเริ่มต้นที่หมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและสีสัน มานะเป็นเด็กน้อยที่อาศัยอยู่กับคุณยายชื่อเยา ในหมู่บ้านนี้ คุณยายเยาของมานะทำอาชีพปลูกผักและเก็บผักจากสวน และนำมาขายที่ตลาดทุกเช้าเป็นประจำ เพื่อหาเลี้ยงมานะและตัวเอง คุณยายเยาเป็นคนที่รักสวนผัก และมีความสุขที่ได้ดูแล และเรียนรู้จากธรรมชาติ การเติบโตในหมู่บ้านที่มีความสงบสุข และเต็มไปด้วยความรักจากคุณยายเยาทำให้มานะรู้สึกอบอุ่น และมีความสุขอย่างมาก ถึงแม้มานะจะเป็นเด็กกำพร้าก็ตาม การเรียนรู้และช่วยเหลือคุณยายเยาในการทำสวนผัก ยิ่งทำให้มานะเติบโตเป็นเด็กที่รับผิดชอบ แม้ชีวิตของเขาจะพบกับความยากลำบากบ้าง แต่ความรักและความอบอุ่นจากคุณยายเยาทำให้เขามีความสุขและมีพลังใจในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต เขามักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนล้อเรื่องไม่มีพ่อแม่เป็นประจำ และอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกล้อเป็นประจำ นั่นคือความยากจน
มานะไม่มีพ่อแม่เกิดมาจากกอไผ่มานะไม่มีพ่อแม่เกิดมาจากกอไผ่ฮ่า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 
วันนี้คุณยายเยาก็ได้ไปขายผักที่ตลาดเหมือนเช่นเคย หลังจากที่กลับมาจากตลาด มานะก็ทำงานบ้าน ช่วยคุณยายของเขาก่อนจะไปโรงเรียนเหมือนทุกครั้ง คุณยายเยาไม่ลืมที่จะซื้อนมกล่องกลับมาจากตลาด เพื่อให้หลานชายกินก่อนไปโรงเรียนทุกวัน เพราะมานะเกิดมาไม่ได้รับนมจากแม่ ความรักและความใส่ใจที่คุณยายเยาให้กับหลานชายนี้เอง เป็นสิ่งที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยคำพูดเลย การให้นมกล่องและความรักที่ไม่มีที่ไหนมีให้มานะได้จริงๆ นี่เป็นการแสดงความรักและความเอาใจใส่ที่ยิ่งใหญ่ของคุณยายเยาที่มีต่อหลานชายของเขา
คุณยายกลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมาแล้วลูก จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ อย่าลืมดื่มนมที่ยายเอามาฝากนะ
ครับคุณยาย
มานะรับคำแล้วดื่มนมก่อนไปโรงเรียนแบบนี้เป็นประจำเสมอ และวันหยุดของมานะ เขาจะไม่ไปเที่ยวเล่นที่ไหน แต่เขาจะเลือกช่วยงานในสวนผักของคุณยายเป็นประจำ วันหนึ่งมานะเดินมาที่สวนผัก ในมือถือตะกร้า เก็บผักช่วยคุณยาย เขามักจะพูดกับคุณยายเรื่องความฝันอันยิ่งใหญ่ของเขาเสมอ
คุณยายครับ โตขึ้นผมจะหาเงินเยอะๆ มาเลี้ยงคุณยาย คุณยายจะได้ไม่ต้องมาทำงานหนักแบบนี้นะครับ
<laughs> ยายไม่ได้ต้องการเงินทองหรอกลูก ยายแค่ขอให้มานะมีความสุขก็พอแล้ว
การเติบโตของมานะเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยและจบการศึกษา หลังจากนั้นเขาได้หางานทำในเมืองใหญ่ แต่ความรับผิดชอบและเงินเดือนที่มากพอจะทำให้มานะแลกกับความห่างจากบ้านกับคุณยายอันเป็นที่รักของเขาได้ ด้วยสังคมใหม่ๆที่มานะต้องไปพบเจอไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตนี้มานะเป็นคนทำงานเก่งมีเพื่อนฝูงมีหัวหน้าเป็นที่รักใคร่เขาจะชอบชวนเพื่อนไปสังสรรค์อยู่บ่อยครั้งบวกกับการที่เขาต้องทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นเพื่อให้ได้เงินเพียงพอที่จะทำตามความฝันของเขาและคุณยายในอนาคต
มานะ วันนี้งานเราผ่านแล้ว นายกำลังจะเลื่อนตำแหน่ง งั้นเราต้องฉลองกันนะ
นั่นดีต้องไปแล้วล่ะห้ามปฏิเสธพวกเรานะโว้ย
อืม ครับผม
และเขาก็หลงลืมคุณยายของเขาอยู่บ่อยครั้งมานะลืมแม้กระทั่งโทรหาคุณยายหลายครั้งคุณยายจะโทรหามานะเขามักจะตัดสายทิ้งเพราะว่างานยุ่งมากเหมือนเช่นเคย คุณยายเยาโทรหามานะเป็นเสียงที่ถูกตัดสายแต่คุณยายเยาไม่รู้ว่าเสียงนี้คือเสียงที่ปลายสายกดสายทิ้งแต่ก็ยังถือโทรศัพท์ไปเรื่อยๆแบบนั้นจนเสียงหายไปคุณยายเยาใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยจะเป็นเลย ได้แต่เพียงกดเลขโทรออกหาเบอร์มานะมีเบอร์มานะเบอร์เดียวในโทรศัพท์ของคุณยายเยาเท่านั้นมานะเลือกจะตัดสายทิ้งและโทรกลับในภายหลังเป็นประจำซึ่งก็อาจจะผ่านไปหลายวันหรือว่าหลายชั่วโมงเลยทีเดียวล่ะ บางครั้งถ้าติดงานก็จะรับสายและรีบรีบคุยสิ่งนี้ทำให้เขาเริ่มห่างเหินกับคุณยายที่อยู่ในหมู่บ้านเขาไม่สามารถกลับบ้านได้บ่อยๆเพราะต้องทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ตามหาความฝันของเขานั่นแหละแต่ก็ทำให้คุณยายนั้นรู้สึกเหงา และเฝ้าแต่คิดถึงหลานรักอยู่เสมอ ช่วงนี้มีงานเทศกาลประจำปีของหมู่บ้าน งานนี้เป็นงานใหญ่และคนในหมู่บ้านก็ให้ความสำคัญลูกหลานในหมู่บ้านก็เข้าไปทำงานในเมืองใหญ่ต่างเดินทางกลับบ้านเพื่อมาฉลองกับครอบครัวและทุกปีมานะก็จะกลับบ้านในช่วงเทศกาลนี้อยู่เสมอและคุณยายก็ได้ไปเดินตลาดกับเขาเพื่อซื้อของมาทำอาหารปีนี้ก็เป็นปีที่คุณยายรอหลานชายสุดที่รักกลับมาที่บ้านด้วยหัวใจที่คิดถึงวันนี้คุณยายยิ้มแก้มปริมากกว่าทุกครั้งเลยเพราะเขาจะได้เจอหน้าหลานชายอันเป็นแก้วตาดวงใจที่ไม่ได้เจอกันเกือบ1 ปี สิ่งที่คุณยายไม่เคยลืมคุณยายมักจะซื้อนมกล่องไว้รอมานะกลับบ้านเหมือนทุกครั้งตั้งแต่เด็กมองเข้าไปในบ้านของคุณยายเยาก็จะเจอนมกล่องเต็มบ้านไปหมดเลยมองไปทางไหนก็จะเจอถึงแม้หลานชายของเขาจะโตเป็นหนุ่มแล้วก็ตาม เวลาได้ผ่านไปทุกนาทีจนค่ำมืดก็ยังไม่เห็นมานะถึงบ้านสักทีคุณยายเตรียมอาหารเสร็จแล้วอุ่นจนร้อนแล้วร้อนอีกมาหลายรอบแล้วหลานชายก็ยังไม่มาสักทีคุณยายเริ่มเป็นห่วงว่าอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับหลานชายหรือเปล่าคุณยายจึงเดินออกจากบ้านพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือมากดเบอร์โทรไปหามานะอยู่หลายครั้งก็ยังไม่มีสายตอบรับฝั่งมานะก่อนจะถึงเทศกาลประจำปีของหมู่บ้าน1วันมานะได้เร่งทำงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าให้ทำงานร่วมกับลูกสาวหัวหน้างานโปรเจกต์ใหญ่นี้มีงาน grand opening เปิดตัวใหญ่โตแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีหลังจากเสร็จสิ้นงานทีมงานของมานะได้รับคำชมเชยกันอย่างล้นหลามหัวหน้างานก็ไม่ลืมจะจัดงานเลี้ยงฉลองให้ทีมงานของมานะจึงทำให้มานะทั้งเหนื่อยล้าและดีใจแล้วก็ลืมเทศกาลของหมู่บ้านตนเองไปเสียสนิทเลยมานะมักจะบอกกับตัวเองเสมอเดี๋ยวค่อยคุยกับคุณยายเดี๋ยวโทรกลับนะคุณยายเพราะเขายุ่งอยู่กับงานแต่วันนี้เขานอนอยู่ที่ห้องพักด้วยฤทธิ์ของเครื่องดื่มจากงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้พอถึงเช้ามานะก็ยังเพลียแต่ก็มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามาปลุกแต่เช้าตรู่ปลายเสียงที่ไม่คุ้นเคยเริ่มเข้ามาทักทายมานะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลว่าไงครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรจากโรงพยาบาล ขอเรียนสายคุณมานะค่ะ
ผมมานะพูดสายอยู่ครับ
คุณมานะคะ ตอนนี้คุณยายเยาได้รับอุบัติเหตุ ถูกรถชน ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลค่ะ
มานะไม่รอช้าเขารีบขับรถด้วยความเร็วกว่าทุกครั้งใจมานะร้อนรนทำไมวันนี้เขารู้สึกว่าระยะทางกลับบ้านครั้งนี้มันช่างยาวไกลกว่าทุกครั้งหรือเป็นเพราะเขาไม่ได้กลับบ้านนานระหว่างทางเขาก็นึกย้อนกลับไปว่าเขาไม่ได้กลับบ้านมานานเท่าไหร่แล้วนะ เส้นทางถนนทำไมมันดูไม่คุ้นเคยสำหรับเขาเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็กลับบ้านอยู่บ่อยๆแต่ช่วงหลังๆมาโดยเฉพาะในปีนี้เขาไม่ได้กลับบ้านไปหาคุณยายที่เขารักมานานมากมานะคิดแล้วน้ำตามานะก็ไหลโดยไม่รู้ตัวระหว่างขับรถกลับบ้านนั้นมานะนึกย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโทรศัพท์สายสุดท้ายของเมื่อคืนก็คือสายของคุณยายที่เขาเลือกจะไม่รับสายนั่นแหละเพราะถ้าเลือกที่จะรับสายคุณยายอาจจะไม่ต้องเดินออกจากบ้าน พอมานะมาถึงโรงพยาบาลจึงรีบเข้ามาหาคุณยายภาพที่มานะเห็นคือคุณยายของเขาได้แก่ชราลงมากเพียงแค่ไม่เจอกัน1 ปีเท่านั้นร่างกายดูซูบผอมลงอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนที่ซ้ำร้ายมีรอยช้ำบาดแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเมื่อคืนสายน้ำเกลือระโยงระยางมีเครื่องช่วยรักษาพยาบาลเต็มตัวของคุณยายไปหมด
คุณมานะใช่ไหมคะ อันนี้คือของที่คุณยายเยาพกติดตัวมาด้วยค่ะ
เสียงพยาบาลพูดเสร็จก็ยื่นของให้มานะ สิ่งที่เห็นก็คือเป็นกระเป๋าผ้าสะพายใบเล็กและเก่ามาก มีรูปถ่ายคู่ของมานะและคุณยาย สมัยมานะยังเด็ก โทรศัพท์เก่าๆล้าสมัยอีกเครื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้มานะน้ำตาไหลมากขึ้นไปอีกอย่างไม่อายใคร และกล่าวออกมาทั้งน้ำตา
คุณยายครับ มานะขอโทษนะครับ
ถึงแม้คุณยายจะไม่ได้ยินคำพูดของมานะก็ตาม แต่มานะพูดออกมาด้วยความรู้สึกสุดจะกลั้นในหัวใจ สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของคุณยายอีกชิ้นหนึ่ง ก็คือนมกล่องของคุณยายที่ชอบซื้อให้เขาดื่มเป็นประจำถึงแม้ว่าเขาจะโตสักเท่าไหร่แล้วก็ตาม มานะร้องไห้ แล้วเขาก็เจาะนมกล่องกล่องนั้นดื่มทันที เพราะเขาคิดถึงคุณยายของเขาเหลือเกิน แต่ก็หยุดชะงัก เพราะนมที่เขาดื่มไปพร้อมกับน้ำตาเมื่อครู่นี้ได้มีกลิ่นที่เสียเน่าบูดแล้ว เขาพลิกนมกล่องนี้ขึ้นมาดู นมกล่องนี้หมดอายุไปแล้วตั้งแต่6 เดือนก่อน สิ่งนี้ได้ตอกย้ำมานะว่า คุณยายของเขาได้รอคอยเขากลับบ้านมานานมากกว่า6 เดือนแล้ว จนนมกล่องนี้หมดอายุลง เรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นทำให้มานะตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เพราะมานะเชื่อว่าการเวลาไม่ได้พรากคุณยายอันเป็นที่รักของเขาในครั้งนี้ถือว่ายังโชคดีอยู่ เพราะมานะได้ตัดสินใจลาออกจากงานที่เป็นอนาคตของเขาในภายภาคหน้า
มานะ คุณคิดดีแล้วใช่ไหม ผมเสียดายคนเก่งๆอย่างคุณ อนาคตของคุณยังอีกยาวไกล คุณเป็นคนเก่งนะ
ครับ ผมคิดดีแล้ว ผมอยากกลับไปดูแลคุณยายของผมที่แก่ชราแล้วนะครับ
มานะกลับมาอยู่บ้านกับคุณยายเยาที่เป็นที่รักของเขา เขาเริ่มต้นการใช้ชีวิตที่บ้านเกิดอีกครั้ง มานะเป็นคนเก่ง เขายืนมองสวนผัก และมานะก็คิดสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นอาชีพของเขาในอนาคต สวนผักที่คุณยายรัก และหาเงินด้วยสิ่งนี้มาเลี้ยงเขาจนโต เขาจะต่อยอดจากสิ่งนี้นี่แหละ มานะเป็นคนรุ่นใหม่มีวิธีคิด แนวเกษตรชีวภาพ เขาทำโดมผักปลอดสารพิษ ส่งขายและทำปุ๋ยอินทรีย์แนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และยังช่วยชาวบ้านเป็นแกนนำแนวเกษตรแบบใหม่ให้กับชุมชนด้วย สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวล้วนถูกมองข้ามเสมอ คุณยายเยามองไปที่มานะอย่างภาคภูมิใจ ในบั้นปลายของคุณยายเยาแก่ชราลงไป คุณยายเยาไม่จำเป็นต้องมีแก้วแหวนเงินทองอะไร สิ่งที่คุณยายหวังมากที่สุดก่อนจะลาจากโลกนี้ไป ก็คือการได้อยู่กับหลานชายอันเป็นที่รักดุจแก้วตาดวงใจ คุณยายเยาได้เล่าย้อนกลับไปในวันที่เกิดอุบัติเหตุ คุณยายเดินออกจากบ้าน เพราะวันก่อนหน้านั้นมีเหตุฝนตกหนักทำให้สะพานข้ามแม่น้ำชำรุด รถไม่สามารถผ่านไปได้ ต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง และก็ยังไม่มีป้ายแจ้งเตือนด้วย ผู้นำตัวแทนหมู่บ้านเลยประกาศให้ชาวบ้านแจ้งเรื่องสะพานชำรุดแก่ลูกหลานของตนเอง ที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลให้ระมัดระวัง เพราะอยู่ในช่วงซ่อมแซม คุณยายเยาด้วยความเป็นห่วงมานะหลานชาย ก็พยายามจะโทรแจ้งข่าวนี้เรื่องสะพานให้มานะได้รู้ แต่มานะก็ไม่ค่อยรับโทรศัพท์ด้วยงานที่ยุ่งมากเหมือนเดิม คุณยายเยาแกเข้าใจว่ามานะต้องกลับบ้านในวันเทศกาลเหมือนทุกปี ก็เลยเดินออกไปจากบ้าน เพื่อไปดักอยู่ที่หัวสะพานชำรุด เกรงว่าหลานชายกลับเข้าบ้านมา จะไม่ทราบข่าวแล้วเข้าหมู่บ้านไม่ได้ คุณยายรออยู่นานจนดึกดื่น และในมือก็กดโทรศัพท์เครื่องเก่าของคุณยาย กดโทรออกไปเท่าไหร่ ปลายสายก็ไม่มีทีท่าว่าจะรับสายเลย คุณยายเยาเฝ้ารออยู่พักใหญ่ เริ่มมีรถวิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน ในใจก็คิดว่ารถคันไหนกันนะ ที่หลานชายมานะจะขับมา เห็นรถอยู่คันหนึ่ง ก็คิดว่าเป็นมานะแน่ๆ จึงรีบโบกให้รถหยุด แต่ด้วยไฟทางเข้านั้นดับชำรุดเสียหาย พร้อมกับสะพาน จึงทำให้รถยนต์ที่วิ่งมามองไม่ค่อยชัดนัก จึงชนเข้ากับคุณยายเยา ร่างของหญิงแก่ชรา แค่ถูกชนเบาๆ ก็บาดเจ็บสาหัสได้แล้วทำให้คุณยายเยาได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ เรื่องราวทำให้มานะใคร่ครวญบางอย่าง เขาเสียใจอย่างมากในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจึงได้ตั้งใจว่าจะไม่เสียเวลาห่างจากคนที่เรารักอีกแล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้สองยายหลานได้สร้างอาชีพให้กับตนเองและคนในหมู่บ้าน ได้มีงานทำมีอาชีพ โดยไม่ต้องออกไปทำงานไกลจากครอบครัวที่รักอีกต่อไป มานะคอยบอกคนในหมู่บ้านและคอยย้ำเตือนเสมอว่า
ทุกคนมีโอกาส ยังไม่สายที่จะบอกรักกัน หรือที่จะรับสายคนที่รักเรา อย่าละเลยหรือมองข้ามเหมือนผมในอดีต
และกล่าวต่อว่า เพราะคนที่เรารักรอการกลับมาของเรา มันช่างยาวนานกว่าเสมอ เวลาผ่านไปเสี้ยววินาที ก็อาจจะสายเกินไป มานะได้บอกเล่าเพื่อเตือนสติให้เด็กรุ่นใหม่ๆ ในหมู่บ้านได้รับฟัง